สวัสดีค่ะ มาเก็บมะทันป่านะคะ เก็บเมล็ดพันธุ์ค่ะ เอาเมล็ดพันธุ์ไปกระเทาะเตรียมเพาะแล้วก็ขาย ขายเป็นต้นนะคะ เอาไปทำต้นตอค่ะ ต้นตอที่แข็งแรงและดีก็ต้องมาจากป่า พุทราป่า <laughs> มะทันป่าวะซ่าน พุทราป่าค่ะ พุทราป่า มันร่วงลงมานะคะ ก็จะเก็บเมล็ดตามพื้นนี่แหละค่ะ เนี่ยค่ะ พุทราป่าจะเป็นต้นอย่างนี้นะคะ ลูกจะเล็กๆ เกิดอยู่ตามป่าค่ะ ต้นจะใหญ่ๆ ลูกจะเล็กๆ ตอนนี้จะหล่นหมดแล้วล่ะค่ะ เดี๋ยวมาดูตอนต่อไปเวลากระเทาะลูกนะคะ พุทราป่าค่ะ พุทราป่า ขอบคุณค่ะ